สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะ อ่า ก่อนอื่นขอขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะ อ่า ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าจินตนาเว้าค่อยเนาะค่ะคุณผู้ชม <laughs> เสียงดังค่อยอีหลีค่ะมื้อนี้เสียงแบบ อ่า เสียงเมื่อยแหมค่ะคุณผู้ชมเนาะ นอนน้อยค่ะคุณผู้ชม ยามมื้อคืนก็นอนบ่ค่อย บ่ค่อย เอ่อ ตรงเวลานะคะ เมื่อคืนก็ตีสองเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาก็บ่ได้กินข้าวเช้า อ่า มาลงคลิปเสียงก็เลยบ่ค่อยมี อีกอย่างเสียงบ่ค่อยสดชื่นปานใดค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้เสียงเบาอีหลีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้ความสนใจแล้วก็เอาใจใส่ให้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ จินตนาจะพยายามเพิ่มวอลลุ่มขึ้นอีกค่ะคุณผู้ชม <laughs> เพราะว่า อ่า ตอนเช้าๆก็บ่รู้ว่าเสียงจะเล็ดลอดข้างนอกบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม เรายืนเว้าอยู่คนเดียวค่ะ ก็มีความเกร็งๆจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการแก้ตัวเนาะ แต่ว่า อ่า มันยามมื้อเช้าเนาะ ยามมื้อวันเนาะค่ะ คน คนข้างบ้านเนาะค่ะ บ้านติดถนน แล้วก็บ้านข้างซอยเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ จินตนาจะเพิ่มเสียงขึ้นให้ดังขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าเสียงค่อยคนก็บ่อยากฟังก็คือว่าแหละได้เงี่ยหูฟัง อีกอย่างหนึ่งเวลาเราเพิ่ม อ่า เสียงโทรศัพท์เราขึ้นเนาะค่ะ มันก็ อ่า บาง บางคนคลิปอื่นอาจจะเว้าแรงจั่งซี้นะคะ มันก็จะได้แบบเฮ็ดขึ้นเฮ็ดลงเนาะค่ะเนาะ เอาจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้คำติชม แล้วก็ให้ความสนใจมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ ขอให้ไปดูแลกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มื้อนี้จินตนา อ่า เป็นวันที่จะต้องลงโค้งสุดท้ายของเซียนกุดจับค่ะคุณผู้ชม จินตนานึกว่าลงไปแล้วเนาะค่ะ อ่า ตัวเองเขียนไว้ว่าวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะลง แต่จริงๆเขียนไว้ซื่อๆบ่ทันได้ลงค่ะ ไปค้นหาของตัวเองที่ลงไว้ อื้อ แสดงว่ายังบ่ลงโค้งสุดท้ายให้คุณผู้ชมเนาะค่ะ เอาเป็นไปได้ค่ะ หลงๆลืมๆค่ะ อ่า ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลงให้ใหม่ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ายังบ่ทันได้เกินงวดอยู่เนาะ <laughs> ใครอยู่เนาะเลขบ่ออกก่อน <laughs> เอาค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวลงโค้งสุดท้ายให้เซียนกุดจับกันแล้วกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า อ่า จินตนาย้านเลขไปออกันอยู่ตรงช่วงสุดท้ายนะคะ ย้านลงบ่ทันให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ อ่า แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ ย้าน ย้านบ่ทันเนาะค่ะ แล้วก็เทิงย้านเจ้าของลงบ่ทัน เทิงย้านคุณผู้ชมไปเบิ่ง เข้ามาเบิ่งคลิปแล้ว เอ่อ อยากหาตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขที่ถูกใจตัวเองจั่งซี้นะคะ ย้านหาบ่พ้อเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ จันมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง ค่ะ คุณผู้ชม สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาจะลงให้เลยโค้งสุดท้ายของเซียนกุดจับ ซึ่งงวดที่ ที่ผ่านมาเนาะค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมค่ะ เพิ่นกะเข้า ศูนย์สาม ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวที่เพิ่นจับคู่ให้กะ อ่า ไม่ใช่จับคู่ตัวเลขที่ต้องมีนะคะ ตัวเลขที่ต้องมี คือจั่งใดก็ต้องมีมา ต้อง ต้องมีมาจักตัวหนึ่งสินะคะ อ่า ตัวเลขสี่ห้าตัวก็ต้องมีมาตัวหนึ่งเนาะค่ะ อ่า สุดท้ายก็มาทั้งสองตัวค่ะคุณผู้ชม ดีที่ไม่มาครบอยู่นะคะ ก็เกือบๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตามต่อเด้อค่ะ เบิ่งจินตนาแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ให้กับจินตนาด้วยค่ะ จะได้ปรับปรุงเนาะค่ะเนาะ คือคุณระดาวันเพิ่นคอมเมนต์มานะคะ ว่าเสียงเบาไปค่ะแอด บ่ค่อยได้ยินเสียงเนาะค่ะ อ่า น่ารักมากเลยค่ะ ที่ให้ความสนใจเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ จินตนาก็จะพยายามเพิ่มวอลลุ่มขึ้น เดี๋ยวจักหน่อยก็ซื้อลำโพงแล้วล่ะคุณผู้ชม ไอ้ซื้อไมค์ค่ะ ไมค์ เว้าผิดค่ะ จะซื้อไมค์ อ่า ที่มันเก็บเสียงเนาะค่ะเนาะ เวลาเราเว้าจะได้บ่ต้องมีเสียงอันอื่นแทรก เทิงร้อนแรงกับพัดลมนำเนาะค่ะ เสียงพัดลมดังแรง คุณผู้ชมเป็นจั่งใดน้อค่ะ อากาศ คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นยามมื้อคืนก็บางคืนก็รู้สึกเย็นค่ะ ตอนใกล้จะแจ้งก็ ก็รู้สึกเย็น แต่ตอนดึกๆมาก็เหมือนร้อน เหมือนหนาว เหมือนหลายๆฤดูอยู่นำกันเนาะค่ะ คุณผู้ชม ปรับไปปรับมาดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะเนาะ อย่าสนใจแต่ตัวเลขอย่างเดียวเด้ ต้องรักเจ้าของนำเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ รักตัวเองเพื่อคนอื่นค่ะ เพื่อคนรอบข้าง เพื่อคนที่อยู่ข้างๆเราค่ะ อ่า เขาเห็นเราสุขภาพดี คนอยู่ใกล้ก็สุขภาพดีนำกัน เอาเบิ่งตัวเลขค่ะ ค่ะ โค้งสุดท้ายของเซียนกุดจับค่ะ คุณผู้ชม อ่า โค้งสุดท้ายที่ให้มาเพิ่นก็ให้มา สองสามมือแล้วล่ะค่ะ สามสี่มือแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชม จินตนากะกะว่าจะเอาสุดท้ายอีหลีเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าตัวเลข อ่า ไม่เปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเน้นเนาะค่ะ เป็นการเน้นตัวเลขให้มากกว่าค่ะ คุณผู้ชม อ่า แล้วก็ให้มาเป็นโค้งสุดท้ายเลย จินตนาก็เลยได้เอา นึกว่ามันลงให้ก่อนแล้วค่ะ ก็ตั้งแต่บ่ทันได้ลงเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ตามดูได้ทันค่ะ คุณผู้ชมเนาะ อ่า จะลงให้ตอนนี้เลย โค้งสุดท้ายของเซียนกุดจับวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม เซียนกุดจับให้เด่นศูนย์และสามค่ะ เด่นศูนย์และสาม เลขติดที่ต้องมี ห้าหกเจ็ดแปด ค่ะ ห้าหกเจ็ดแปด อ่า จับคู่ให้ ห้าศูนย์หกศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปด ค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชม เพิ่นเน้นให้ศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเจ็ดค่ะ เลขศูนย์เจ็ดนี้รู้สึกว่าตรงกันหลายสำนักค่ะคุณผู้ชมหลายเซียนมากเลยค่ะศูนย์เจ็ด สามเจ็ด แปดศูนย์คือหลักศูนย์ค่ะคุณผู้ชมตรงกันหลายหลายหลายเซียนที่จินตนาเบิงของ แต่ละเซียนเนาะค่ะแต่ละสำนักแต่ละคลิปของเพิ่นเนาะค่ะหลายๆคนค่ะจินตนาเขาเบิง มาคล้ายๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมหลักสูตรคงจะไม่ต่างกันแล้วเลขมันจะออกตัวนี้ไหม ต้องวิเคราะห์ซอยกันเด้อค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ทุนน้อย ต้องวิเคราะห์ดีๆค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันเนาะค่ะการลงทุนคือการเสี่ยงมีความเสี่ยงที่สุดค่ะยิ่งทุนน้อยมันจะหมดเนาะค่ะคุณผู้ชม ต้องดูหลายๆทางก่อนจะหอดมือสุดท้ายก็เอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าศูนย์มาเยอะแล้วจะไม่มาบางที่ เลขดัง ออกเฉยค่ะ เลขที่เขาไม่ขายออกเฉยค่ะคุณผู้ชม ลอตเตอรี่เขาดึงไว้ก่อน คนตามหาซื้อไม่ได้เลยค่ะ จะเป็นลักษณะนั้นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทาง ว่าถ้าเข้ามาเข้ากับจัดหาค่ะคุณผู้ชมซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้ก็คงท่านเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะถ้าในเบิ่งแล้วเนาะค่ะวันที่สิบสามแล้วก็สิบสี่ สิบห้าก็ยังอีกสองมื้อมื้อที่สาม วันที่สิบหกก็อาจจะซื้อท่านก็เป็นไปได้ค่ะเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชมย้ำอีกทีหนึ่งก่อนค่ะเพราะว่า มีเข้ามีหลุดค่ะตัวที่เพิ่นย้ำให้มากก็คือศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเจ็ดค่ะ คุณผู้ชมลองเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่า เลขที่มีโค้งสุดท้ายก็ยังมายังมีมาอีกอยู่ค่ะก็ เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนค่ะเพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดจากการคำนวณทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะเลขคำนวณ บางทีก็คำนวณแบบหลักสูตรแม่นๆพอเขามาหลายๆงวดมันก็หลุดเป็นไปได้ค่ะมันก็หลุดได้เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ดูแค่ ดูแล้วดูเป็นแนวทางเก็บไว้ในใจก่อนค่ะทดทดไว้ก่อนในใจเนาะค่ะเนาะเก็บเป็นตัวทดก่อนมือสุดท้ายจึงค่อยเอาออกมาบวกลบคูณหารกันค่ะคุณผู้ชมแล้วค่อยจัดก็ได้ค่ะเนาะหรือจะซื้อสลากกินแบ่งกันไว้ค่ะมือละนิดละหน่อยซื้อที่ละหน่อยมันค่อยบ่บ่เหมือนแบบ ใช้เงินเยอะค่ะคุณผู้ชม <laughs> หลักสูตรค่ะหลักสูตรอ่าค่ะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่ติชมเข้ามาแล้วก็ให้ความสนใจเสียสละเวลาเข้ามาดูขอให้มันๆปังๆเด้อค่ะคุณผู้ชมเข้ามาดูช่องจินตนาวันไหนก็ขอให้ปังทุกวันขอให้หมานหมานทุกวันค่ะขอให้ร่ำให้รวยขอให้หมดหนี้หมดสินให้สุขภาพดีแข็งแรงดวง เงินจงเปิด ดวงทรัพย์จงเปิดค่ะคุณผู้ชม อันเก่าๆที่ปิดไว้ แต่ชาติปางไหนก็ขอให้เปิดให้คุณผู้ชม ให้มีความสุข เปิดให้รับเงินรับทรัพย์กัน ทุกๆคนเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ